แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุดีเปรสชั่น พายุระดับ 2 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2563 ฉบับที่ 1 ลงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ 8 พฤศจิกายน พายุดีเปรสชั่น พายุระดับ 2 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 13.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 119.5 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชั่น และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรง ขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าว เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 เวลา 17 นาฬิกา